สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีพี่น้อง FC แฟนคลับสุขุทุกคนกับผม อยู่กับช่องไดมอนด์ ลําเพลิน OFFiCIAL ครับพี่น้องครับ ตอนนี้มาฮอดจอดถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ณ ตลาดสมาพร อำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการครับผม มาฮอดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โอ้ หัวจะมาฮอดครับพี่น้องครับ มาแต่ขอนแก่น โอ้ย ระยะทาง 400 กิโล เกือบ 500 จวดจาดฟาดบึ้มอย่างเดียว มาฮอดแล้ว โอ้ พาชมบรรยากาศหลังฮ้านตอนนี้ครับ เอาสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ไปไหนกัน
ไปซื้อน้ำให้เด็กน้อย
โอเค สวัสดีครับ
พบขยับรถเด้อเพิ่นมาให้จอดเพิ่นมาว่าแล้ว
อ๋อ ครับโอ้อันนี้ขอบคุณแม่หมีภูใช่ไหม ขอบคุณคุณแม่หมีภูนะครับผม โอ้สนับสนุน
จอดพูดแล้ว
อาหารให้ทีมงานในค่ำคืนนี้ในมื้อแลงนี้โอ้คุณน่ะปิ้งไก่ ไก่โอ้สวัสดีครับ จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ เอเป็นยังไงบ้าง <laughs> เป็นยังไงบ้าง สนุกไหม ถ่ายรายการ
อุ้ยหลายโพดกินใส่แตกเนี่ยขนาด
กินหลายๆอ้วนจังน้อยเนี่ย
ไว้มันหัวนึงพอดีได้
หน้ามันอ้วนขึ้นวะกินทุเรียน3-4 มื้อติดแล้วไหม รู้สึกว่าหน้าบวม เป็นบวม
แม่เยลลี่ล่ะ เดี๋ยวจะไปซื้อให้รอพี่พบเอารถไปจอดสองอันเด้อสองอันเลยเหรอ
มีผัก ตักให้ตักกินบ่แม่นบ่
ไปครับชมบรรยากาศหลังฮ้านครับ
ไดมอนด์แม่ป้ามาแล
<laughs> สวัสดี บอสโจด้วยนะครับ สวัสดีอาโจครับผมได้ยังกินครับนี่
ครับ
นี่เดี๋ยว
เนี่ยซุปกระปุ้นนี่
โอ้
ที่แรกว่าจะจอดกินอยู่ข้างเห็นนั่น ลุงชอนพูดว่านั่น ในมีผู้เลี้ยงอันนั้น ขอบคุณ
ข้าวปุ้นกับอันปิ้งไก่
อาโจก็เลยเข้ามาเลยบ่เนี่ย
<laughs>
ไว้ว่าจอดกินแล้วเสียโดนจอดกินอาโจมาเลยแล้วที่จะมาส่งจะเสียสะดอก
เอาเสียนนท์ท่านหน้าป่ะครับนี่
มากำลังตามมาเดี๋ยวผม
โอเคครับ
เขาที่เดียวมันกินเขาต้องกัน
โอ้ปาดก็มากินหลายนะครับเนี่ย
เด็กๆไม่กินข้าวเลยลูกกินข้าวปุ้นไหมลูกซื้อข้าวปุ้นกินไก่อ่ะ แอนจีไปเออ
โอ้ขอบคุณนะครับ ขอบคุณแม่หมีภูด้วยนะครับสนับสนุน
เสื้อทีม
เสื้อทีม
โอ้
เสื้อทีมของบอกเลยฟ้าไปไงทางต้นแรก
ยังไงคือใส่ผักหน่อยแท้
วิตามินซีหลายแล้ว
<laughs> เดี๋ยวผักมันเป็นวิตามินซี <laughs> คนละอย่างกัน
กินเขาแล้ววันนี้เอา
กินเขากินเขาครับ อ่ะมื้อแรกนี่สิได้ฟังเนี่ยว่าครับเนี่ยหนึ่งเขาไม่พ่อเนี่ยนี่
แมนครับ
ปาด พี่น้องครับผมพี่น้องมาให้กำลังใจกันครับวันนี้ อยู่ตลาดสมาพรครับอยู่ข้างตลาดสมาพร อำเภอบางพลีสมุทรปราการครับผมปักมากเลยครับ โอ้ยไม่ไทยไม่ไทยโอ้
ไม่จะถ่ายน้องให้แม่หน่อยดู
บ่ได้ ไม่ได้ไม่ได้โอ้ไม่ได้โอ้
โอ้ย
เซเลบโอ้โอ้ <laughs> มันมาสิติดวันติดว่าอะไรนี่ติดฟองอย่างเดียวเลยนี่
โอ้ติดอยู่อุ้ยเฮงไหนล่ะ
โอ้ย
จับไปจับได้มันลงถุงไว้
เฮ็ดจังไหนล่ะ
<laughs> มันยังละบัดนี้
มันติดไปเลยอ่ะ
มันติดแล้วบ่เออ
อือ เฮงไหนมันเนี่ย
เดี๋ยวมัน
ว่าได้บ่ตีกล่องติดหนีท่อกสออยู่
<laughs>
เฮงไหนมันเนี่ย
ฮะ ลบออกตัดออก สวัสดีครับสวัสดีครับ <laughs> พาลูกคอกบ่ครับผม
เอาลูกออกมาไปเนาะ ผมหัวก็มาหอดอยู่กัน
บ่รู้ครับผมหัวก็มาฮอดคือกัน <laughs> โอ้มาไกลหลาย
จากไหน
ฮะ อันนี้ก่อนนี่ <laughs> ไม่ผลว่าท่านมาจากขอนแก่น ขอนแก่นมาไกลหลายไกลแห้ง
อ๋อ
โอ้
ว่าท่านกิน
โอ้กินหลายๆนะครับกินหลายๆ
แก้วว่ากินยังไง
เอ๊ ไอ้กินมาแล้วกินมาว่าไงไรเนี่ยบ่ฮู้ว่าสิมีคือกัน นั่นล่ะยังบ่ได้กิน กินมาก่อนแล้วคือกัน ป๊าดได้ข่าวว่าติดหนึ่งมาแรงแล้ว
หนึ่งมาแรงแล้วหนึ่งมาแรงแล้ว
ป๊าดหนึ่งมาแรงแล้ว มาแรงไวมากขอบคุณทุกๆกำลังแรงเชียร์แรงใจจากพี่น้องครับผมฝากกดไลค์กดแชร์
ไก่หอดไปหอดง่ายนี่กำลังนี่สุดกับพุ่นแม่
<laughs> บรรยากาศวันนี้ครับผม ไปครับพาชมบรรยากาศหลังฮ้านตัว ไปฮอดไสแล้วเนาะทีมงานเรา มื้อแลงนี่กับมื้ออื่นนะครับเราไปต่อกันที่ กบินทร์บุรีนะครับปราจีนบุรี ผมก็จำชื่อสนามบ่ได้สนามหญ้าสนามหน้าหน้านิคมอิหยังสักอย่างนี่ล่ะผมจำบ่ได้คือกัน ขออนุญาตเด้อครับ โอ้คิดพ้ออั่นสมัยแต่กี้ไหมครับคิดพ้อสมัยแต่กี้ที่มาเฮ็ดอั่นคอนวอยนำอั่นพ่อลุง นี่ล่ะเดินหม้องนี้ล่ะครับ เดินหม้องนี้เลยแต่ว่าตอนนั้นน่าจะความที่แบบว่ามันเป็นคอนวอย ก็เลยบ่ได้มาอยู่ในโซนหลังร้าน พู้นน่ะอยู่โซนทางพู้นน่ะโซนไกลไกลพู้นโซนอยู่อั่นหน้าเวทีพู้นตอนนี้เขาจอดรถกันจอดรถบัส ไปให้กำลังใจทีมงานจักหน่อยก่อน อุ้ยคิดพ้อ เดี๋ยวคอนวอยแต่กี้เนาะ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับโอ้ จั่งใดแหน่ครับ <laughs> มาฮอดกันจักโมงนี่ครับเนี่ยมื้อนี้
โอ้ มาฮอด
มื้อคืนบ่ครับ
หว่างตี 5บ่
มี
ตี 4 ตี 5
โอ้ครับผม แล้วก็พากันตั้งเวทีเลยบ่ครับแม่นบ่
แม่นครับ ตั้งเวทีโกนคอก ๆ ครับ
<laughs> ตั้งไปนำนอนไปนำยืนหลับคา <laughs> เป็นกำลังใจให้ทีมงานครับผม พู้นน่ะ คิดฮอดความเก่าความหลัง รู้สึกว่า มื้อใดน้อ มื้อใดน้อ โอ้ มื้อนั้นล่ะพี่น้อง มื้อนั้นล่ะ มื้อนั้นล่ะ จำได้แล้ว ถ้าพี่น้องได้ไปเบิ่งย้อนหลังนะครับผม ไปเลื่อนเบิ่งย้อนหลังสาวน้อยเพชรบ้านแพงพู้นล่ะ พู้นน่ะ ตั้งแต่ม่อน สมัยม่อนมาเฮ็ดคอนวอย มื้อนี้ล่ะ หม้องนี้ล่ะครับพี่น้อง สถานที่หม้องนี้เลย ที่ อั่น บอสโจไปยืนถ่ายม่อนอยู่หม้องหั้นน่ะ มุมนั้น สมัยเฮ็ดสลิงน่ะ โอ๊ย ดีใจหลาย ความเก่าความหลัง พู้น ผมไปนอนอยู่ทางพู้นพี่น้อง พู้น พู้น พู้นน่ะ พู้นน่ะ นอนอยู่ฝั่งทางพู้น อยู่ฝั่งหน้าเวทีพู้น หน้าเวที เพราะว่าบ่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับทางหลังเวทีนั่นนะ สมัยนั้นเป็นอัน โอ้ นี่เนาะ เป็นคอนวอยเนาะ บ่แม่นศิลปิน บ่ได้มาอยู่ข้างหลัง ไปนอนอยู่ข้างหน้าพู้น นอนเทิงรถบัสพ่อลุง อ้าว เห็นแต่ดากไวๆ อ้ายข้อยไปไสล่ะ อ๋อ เป็นจั่งใดนะครับพ่อ แซ่บบ่ครับ
แซ่บอยู่
ใครอยู่
เป็นเบิดถ้วย
<laughs> ต้องเบิ้ลเด้อพ่อ
บ่
ต้องเบิ้ลเด้
เดี๋ยวจักหน่อยก่อน
<laughs> ต้องเบิ้ลเด้ จั่งมีกำลังมาเด้มื้อนี้ ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เอาแม่มาแล้วบ่ แม่เด้
โอ้ แม่หน่อยตามมา วันนี้บอสกับไป พรุ่งนี้ก็บอสโจ
ครับพี่น้อง ขอบคุณกำลังใจครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจจากพี่น้องทุกคนครับ พี่น้อง คลิปนี้มันขอได้จบเพียงเท่านี้ก่อน พ้อกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ